ในช่วง 10 วันที่ผ่านมานะคะ สหราชอาณาจักรต้องเผชิญกับเหตุการณ์จลาจลในหลายเมืองใหญ่ หนึ่งในนั้นคือกรุงลอนดอนของอังกฤษนะคะ สืบเนื่องมาจากการเผยแพร่ข่าวปลอมของกลุ่มขวาจัดค่ะ วันนี้เรามาดูกันค่ะว่าสถานการณ์ในกรุงลอนดอนเป็นอย่างไร เราอยู่กับคุณประนมพรวงชาลีชาวไทยในอังกฤษค่ะ พี่ไก่ช่วยเล่าบรรยากาศก่อนหน้านี้ได้ไหมคะ พี่ไก่บอกว่ามีผู้ประท้วงมาอยู่แถวๆบ้านเลยตอนนั้น
วันที่6เนี่ยเขามีคล้ายๆกับ พวก neighbor คนที่เขาอยู่ใน community แถวแถวพี่อยู่นี่คือ
อืม
North Finchley อ่า
อืม
ซึ่งที่พี่เล่าให้ฟังว่ามันเป็นแบบว่าเป็น target ของเขาที่เขาจะมา attack เนาะ วันนั้นเขาก็มาประกาศมาเตือนว่า
ค่ะ
ให้อยู่ที่บ้านวันที่7เนี่ยเขาจะมีการประท้วงเกิดขึ้นให้อยู่ที่บ้าน ส่วนตัวพี่นี่ก็จริงๆพี่ต้องทำงานพี่ต้องเดินทางไปทำงานที่ลอนดอนบริดจ์
อืม
แล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ปลอดภัยเพราะว่าการเดินทางมันจะอยู่บนรถทูบด้วย ก็เลยวันนั้นก็เลยลางาน แล้วพอ
อืม
สองวันที่7ตอน 2 ทุ่มครึ่งเป๊ะ ก็จะโอ้เต็มเลยอย่างที่ส่งนี่ให้ดูอย่างที่ตามวิดีโอตามอะไรเลยค่ะในหลายๆพื้นที่ก็ได้ยินค่ะได้ยินว่า
ค่ะ อืม
เหมือนไปซื้อของ เหมือนไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตหรืออะไรเงี้ยเขาก็ จะเหมือนตะโกนว่าตะโกนด่าให้กลับ ออกไปจาก ประเทศนี้ซะกลับไปประเทศเธออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือตะโกนใส่คนที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นผู้อพยพหรืออะไรอย่างนี้ที่เดินอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมคะ
ก็ตะโกนใส่ คนที่หน้าเตี่ยหน้าอย่างเราเนี่ยแหละหัวดำหน้าตาเอเชียหรือว่า
อืม ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่คนที่โดนที่สุดก็จะเป็นอย่างที่พี่ว่าพวกเกี่ยวกับศาสนาอีกฝั่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก่อนที่จะเกิดการประท้วงก่อนที่จะเกิดการชุมนุมการทางรัฐบาลอังกฤษได้มีการแจ้งเตือนอะไรก่อนไหมคะ
มีค่ะมี ก่อนวันหนึ่งที่เขาคือเขาจะบอกวันมาเลยนะคะเขาจะบอกวันมาเลยว่า
อืม ค่ะ
วันที่7นี้เวลาเท่านี้เท่านี้เวลา2 ทุ่ม
อืม
จะมีการประท้วงเกิดขึ้นที่ตรงนี้ที่เป็น target ก็จะเป็นตรงนี้เขาก็จะบอกสถานที่มาเลยค่ะว่าตรงนี้บ้าง
แล้วเสาร์อาทิตย์นี้ที่ตามรายงานข่าวบอกว่าอาจจะเกิดการประท้วงใหญ่มีแผนเตรียมรับรองอะไรไว้ไหมคะ
เขา ไม่มีค่ะก็คือคงเหมือนเดิมคงเหมือนเดิมเลยคือ
อืม ค่ะ
แถวนี้ ก็คงจะปิดน่าจะยิ่งกว่าวันสองวันที่ผ่านมาน่าจะยิ่งกว่านั้นก็คือน่าจะปิดหมดเลยส่วนตัวพี่เองก็คงต้องอยู่บ้านข้อดีของที่นี่คือดีอย่างหนึ่งค่ะเขาจะมีวันออกมาเลย
อืม ค่ะ
เขาให้เกียรติเขาจะให้เกียรติยังให้เกียรติสังคมอยู่ ว่าเขาจะมีวันออกมาเลยว่าฉันจะประท้วงเธอวันนี้นะแต่ส่วนตัวเราก็อยู่บ้านทำให้
อืม
ตัวเองปลอดภัย